สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีเมถุน ลัคนาเมถุน ของเราจะเป็นการอ่านแบบไทยนะคะ ราศีเมถุนคือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน จนถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะคะ เราจะมาดูอ่านไพ่กันในเรื่องของความรัก ความรักของคนที่เกิดราศีเมถุน ลัคนาเมถุนในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นยังไงกันบ้าง เราจะดูให้ตัวตนของคนที่เกิดราศีเมถุนก่อน แล้วก็ไล่ไปความรักคนโสด แล้วก็คนมีคู่นะคะ มาเริ่มกันเลยเนอะ ราศีเมถุนนะคะ ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย คนที่เกิดราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ เราอธิษฐานให้ดูได้ทั้งราศีและลัคนาเนาะ การอ่านแบบนี้เป็นการอ่านแบบ general reading ไม่ได้เจาะจงของคนใดคนหนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ใครที่ตรงก็ถือว่าเรามีพลังงานตรงกันเนาะ เพราะเราเชื่อว่าถึงระบบมันจะเป็นการจัดสรรให้คลิปมันดันขึ้นมา แต่ว่าถ้าเราไม่เข้าคลิกเข้ามาดูผ่านไปก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น แต่ว่าคนที่คลิกเข้ามาดูก็ถือว่าเป็นการให้การสนใจและมีพลังงานตรงกันเนาะ มาดูราศีเมถุน ลัคนาเมถุน ว้าว Eight of Pentacles หืม คุณมีดวงกำลังมีโชคมีลาภในเรื่องของการเงิน เงินก้อน ก้อนใหญ่ด้วยสิ กำลังจะเข้ามาหาคุณ ใครที่รอเงินอยู่ รอการ เอ่อ มันจะมีเรื่องดีๆ สิ่งดีๆ อะไรเป็นการเริ่มต้น เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน การวางแผน ใครที่คิดทำกิจการทำการค้า มันจะมีเงินก้อนหนึ่งมาให้เราได้จับจ่ายได้ลงทุนเนาะ หรือมีใครบางคนอาจจะมีเงินที่แบบได้มาจากการเสี่ยงโชคก็ได้นะคะ <coughs> ว้าว ช่วงนี้นอนไม่หลับเหรอ ไม่หลับไม่นอนเนาะ ไม่หลับไม่นอนกันมาหลายวันแล้ว เป็นอะไรเอ่ย คิดมากหรือเปล่า มีเรื่องให้คิดมากหรือว่าวิตกกังวล นอนไม่หลับ หรือปัญหาอะไรมันรุมเร้า ทำให้เราแบบว่าเก็บมาคิดตอนกลางคืน มันทำให้แบบร่างกายไม่ได้พักผ่อนเนาะ ช่วงนี้นะคะ <coughs> King of Cup อืม ถ้ามีเรื่องกังวลใจอยู่ มีเรื่องคิดมาก มีปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้ ให้รอสักครู่ รอ รอ รออีกแป๊บหนึ่งแหละ มันกำลังจะมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาให้การสนับสนุนช่วยเหลือเรา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องงาน ในเรื่องเงินเนาะ เขากำลังจะเข้ามาแบบคอยช่วยเหลือ คอยแก้ไขนำทางไปใน ในให้เราแบบเหมือนว่าไปในทางที่ถูกที่ต้องเนาะ เขาเป็นคนที่มีอายุมากกว่า เขาเป็นคนใจดี โอบอ้อมอารีเนาะ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่คนนี้นะคะ เขาแบบถือถ้วยมาด้วย ถ้าใคร ถ้าใครที่แบบว่า มีผู้ใหญ่อยู่ในบ้านอาจจะเป็นคุณพ่อหรืออาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นผู้บังคับบัญชาที่มีอายุมากกว่าเราเนาะในเรื่องของอุปสรรคปัญหาไม่ต้องวิตกไม่ต้องกังวลเนาะหนึ่งดาบมาบอกว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เราคิดมากอยู่เนี่ยอีกไม่นานเราจะสามารถแก้ไขมันไปได้มันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีกำลังจะมีสิ่งดีๆคิดว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นการแบบว่า คิดได้คิดออกว่าเราควรจะจะแก้ไขปัญหาที่เราได้เจอเจอนี้ไปในทางไหนเนาะ มาดูกันอีกใบหนึ่ง มีใครบางคนกำลังจะรอข่าวสารข้อมูล ข้อมูลนี้อาจจะเป็นเหมือนลักษณะที่ว่าเราอยากทำอยากเรียนรู้ในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมานานแล้วเนี่ยตอนนี้เรากำลังจะได้รับข่าวสารนั้นและเรากำลังจะได้ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องที่เราอยากทำกิจการการค้าหรืออาจจะเป็นในเรื่องของงานก็ได้เนาะ ทีนี้โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวนะ มาโอ้ยขอโทษ ขอโทษเขาละทำกล้องขยับโต๊ะขยับโทษนะคะ มาดูกันต่อในเรื่องของความรักคนโสดราศีเมถุนลัคนา เมถุน เป็นยังไงกันบ้างคนโสดในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ ว้าว The Hermit <coughs> มีใครไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้ไหมพญานาคพ่อปู่ฤาษีเขาจะมาให้พรคุณนะ เหมือนช่วงนี้คุณอาจจะกำลังอยู่ในช่วงของการเรียนรู้อย่างที่เราบอกกำลังเรียนรู้กำลังศึกษากำลังให้ความสนใจกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือไม่คุณก็อาจจะอยากว่าปลีกวิเวกไม่อยากสนใจใครก็ได้เนาะ คนโสดเนาะ <coughs> เจ็ดดาบให้ระวัง คนดื้อคนพาลคนโกงคนคิดไม่ซื่อช่วงนี้ให้ระวังเนอะให้ระวังเรามีโอกาสที่จะได้พบเจอกับคนนั้นคนประเภทนั้นน่ะคนที่เราต้องเอาชนะต้อง มีปัญหาให้ขัดแย้งวุ่นวายหรืออยู่อาจจะอยู่ในช่วงของการเป็นคู่แข่งกับใครบางคนมีใครแบบว่า อืม มาเป็นคู่แข่งกับเราในเรื่องของความรักหรือเปล่าแบบว่า มีคู่แข่งเยอะอะไรแบบเนี้ยไปชอบพอกับคนที่หน้าตาดี เลยทำให้มีคู่แข่งเยอะหรือเปล่าคะคนโสด มาดูกันต่อ ว้าว สิบเหรียญ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะงานเงินเงินเงินมาเป็นสิบเหรียญเลยคุณมีเกณฑ์จะมีโชคมีลาภคุณมีเกณฑ์ที่จะ มีเงินที่อาจจะมาจากเงินมรดกเงิน ที่มาจากครอบครัวคุณมีเกณฑ์ที่จะสุขสมหวังในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของความรักนะคะคนโสดนะมีเกณฑ์ที่จะถูกแต่ขอแต่งงานมีเกณฑ์ที่จะได้สร้างครอบครอบครัวกับใครบางคนนะ ความสุขสมหวังรอคุณอยู่นะคะ King of Wands คนที่จะเข้ามาหรือคนที่คุณรออยู่อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้ เขาเป็นลักษณะของคนเท่ smart ใจดี อ่า เป็นคนบุคลิกดี พูดจา มีเสน่ห์ เป็นอาจจะเป็นต่างชาติต่างประเทศได้ด้วยนะ คนที่คนโสดรออยู่นะคะ อธิษฐานดีๆ มีใครอธิษฐานอยากได้แฟนเป็นฝรั่งหรือเปล่า <laughs> เอาไพ่ออกมาแบบนี้ ใบหนึ่ง ว้าว เห็นไหม อธิษฐานจริงๆด้วย มีใครอธิษฐานขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม เนี่ย อยากได้คู่ คู่ที่ดี คู่ที่ คู่คนเนี้ย คู่ที่คุณอธิษฐานขอเนี่ย เขาเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วในเรื่องของงาน เขาเป็นคนที่ทำงานเก่ง ฐานะดี เป็นคนที่มีชื่อเสียงหน้าตาในสังคมเนาะ เนี่ย ให้เขาอยากให้คุณอธิษฐานเอา หรือไม่ตอนนี้คุณมีคนเข้ามาให้เลือกมากมาย เลือกเยอะ มีอ่ะ อ่ะ เนี่ย ไพ่ถ้วยด้วย เจ็ดถ้วยมันอาจจะเป็นในลักษณะของการมีรักเข้ามาให้เลือกเยอะด้วยก็ได้เนาะ หรือมีสิ่งที่คุณต้องการอยากได้เยอะ บ้านรถ ความรัก สิ่งดีๆ ที่คุณต้องการให้อธิษฐานเอา อธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รอที่จะให้พรคุณอยู่นะคะ เขาปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่นะคะ ช่วงนี้เนาะ อธิษฐานแต่สิ่งดีๆ เรื่องดีๆ การเงินกำลังจะเข้ามา ความสุขสมหวังในชีวิตครอบครัวกำลังจะมีนะคะ คนโสดนะ ต่อไปเรามาดูคนมีคู่ คนมีคู่ ราศีเมถุน ลัคนาเมถุน ในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนสุดท้ายของปีแล้วเนาะ เป็นยังไงกันบ้าง คนมีคู่ ว้าว Nine of Pentacles เก้าเหรียญนะคะ เก้าเหรียญเป็นลักษณะของคนที่สุขสมบูรณ์ มีเรื่องเงิน มีเงินเยอะ มีเงินมาก มีเงินเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี และอยู่ได้ด้วยตนเอง อยู่ อยู่แบบไม่พึ่งใครก็อยู่ได้เนาะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความรู้ มีความสามารถ ทำงานเกี่ยวกับพวกงานเกษตร ทำจะทำได้ดี ถ้าทำเกี่ยวกับงานค้าขายเนี่ยคุณจะทำได้ดีเนาะ ความรักของคุณก็ อืม มันเก้าเหรียญนะ มันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะ ดูกันต่อ ว้าว ชีวิตรักชีวิตครอบครัวของคุณมีความสุขนะคะ สี่ไม้มันเป็นลักษณะของบ้าน หมายถึงครอบครัว หมายถึงความสุขสมหวัง การมีครอบครัวที่อยู่ด้วยกันพร้อมตา พร้อมหน้าตา พ่อแม่ลูกเนาะ มีใครบางคนอาจจะเป็นในลักษณะของการ อืม มีแฟนกันมานานแล้ว ตอนนี้เขาแบบว่าเหมือนแบบว่าจะมีการตกลงปรงใจที่จะแต่งงาน แต่งงาน แล้วก็ย้ายไปอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันเนาะ ช่วงนี้นะคะ คนมีคู่ คนมีคู่ราศีเมถุนลัคนาเมถุน ว้าว สามดาบมาทำไมเอ่ย สามดาบมาทำไมเอ่ย มีใครบางคนอาจจะ เขาเรียกว่าอะไร คนรักพูดอะไรให้เจ็บช้ำน้ำใจหรือเปล่า อืม ขัดแย้งกันบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะ ความรักนะคะ หรือให้ระวังบุคคลที่สาม คนที่จะมาทำให้เรา ผิดหวังเจ็บช้ำ เสียใจ ในเรื่องของ ของงานเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย งานดีเงินดี สิ่งดีๆกำลังจะพุ่งเข้ามาหาคุณเนาะ เนี่ยเงิน คุณกำลังจะแบบว่า ใครที่มีแบบว่า เขาเรียกว่าชีวิตคู่ เหมือนว่าคุณน่ะหวงแหนชีวิตคู่ตรงนี้เอาไว้ อยากอยู่แบบ อยากอยู่ด้วยกันแบบเนี้ยไปนานๆเนาะ อืม แปดไม้มันเป็นลักษณะของ ของอะไรที่พุ่งเข้ามา ความรัก ความสุข ความสมหวัง งานที่กำลังจะประสบความสำเร็จ เงินที่กำลังจะพุ่งเข้ามา ถ้าเป็นในเรื่องของความรักอะ มันก็หมายถึงแบบรักที่พุ่งเข้ามาโดยแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเนาะ มันเป็นลักษณะของอะไรที่กำลังจะ กำลังจะ <coughs> เขาเรียกว่า เอ่อ กำลังจะได้รับใน ในสิ่งที่เรา ที่เราคิดอยู่ หรือบางคนอาจจะเป็นแบบว่า อ่า มีรักทางไกล มีรักจากออนไลน์ ต่างชาติต่างประเทศ การสื่อสารกันระหว่าง ระหว่างคนสองคนที่อยู่ไกลกัน อาจจะเป็นแบบมี มี มี มีครอบครัว เขาเรียกว่าอะไร มีแฟนที่อยู่ต่างชาติต่างประเทศก็ได้เนอะเนี่ย เนาะ เป็นรักที่แบบ จะสานสัมพันธ์กันด้วยความรวดเร็วอะ เป็น เป็น แปดไม้มันเป็นอะไรที่รวดเร็ว รวดเร็วแบบไม่ทันตั้งตัวเนาะ อืม ในเรื่องอื่นๆเราว่าดี การงานดี ความรักดี ถ้า อืม มันเป็นลักษณะของ ของการอยู่ร่วมกัน แต่บางทีมันต้องอาศัยความสื่อสารความชัดเจนบ้างนะในบางคนเนาะ เนี่ย สามดาบมันก็มาอยู่ตรงกลาง ก็ให้ระวังแล้วกันเนาะ ให้ระวัง ให้คอยดู ให้คอยสังเกตว่า เออ คนรักของเราเป็นยังไง มีใครเข้ามาบ้างไหมเนาะ ระวัง แต่ว่าโดยรวมแล้วมันดีมากเลยเนี่ย ความรักของคุณดีนะคะ คนมีคู่เนาะ เราอ่านให้ประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ ใครเพิ่งเข้ามาชมใหม่ เพิ่งผ่านเข้ามาดูคลิปเรา เรารบกวนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องให้ด้วยนะคะ ถือเป็นขวัญและกำลังใจให้กับแม่หมอคนทำคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ